สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ pass array เข้าไปหาฟังก์ชันนะครับเราจะทำยังไง ในที่นี้ตัวอย่างง่ายก็คือเราจะสร้างฟังก์ชันอันหนึ่งที่สามารถ หาผลรวมทั้งหมดของตัวเลขที่อยู่ใน array ได้ โอเคครับ ในที่นี้นั้นผมก็จะมี sum อันหนึ่งนะครับ sum ให้เท่ากับผลรวมของ array ก็คือ sum array แล้วผมก็จะ pass a เข้าไปแค่นี้นะครับ โอเค ปัญหามันก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรา pass a เข้าไปเนี่ย เราโอเคครับ ก่อนอื่น ผมก็จะมาสร้างฟังก์ชัน definition ของมันก่อน ไม่ใช่ว่าฟังก์ชัน prototype ดังนั้นคุณจะเห็นว่า sum ตรงนี้มันเป็น int ใช่ไหม เราต้องการ return int เข้ามาในนี้ ผมก็ใส่ return int ตรงนี้ก็จะเป็น array เรารู้แล้วว่าถ้าสมมติว่าเรา pass a เข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็น address ของตัวแรกใช่ไหมครับ address ของ int ดังนั้นในตรงนี้ก็จะเป็น pointer ของ p แบบนี้นะครับผม คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะต้องการหา sum เราก็จะต้องทำการ loop ถูกหรือเปล่า ถูก loop ทั้งหมดว่าแต่ละตัวมีเท่าไหร่ ก็จะต้องมี i ขึ้นมาอันหนึง ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าความยาวมันเท่าไหร่ไง ถูกไหม ก็คือ i น้อยกว่าเท่าไหร่ใช่ไหม i น้อยกว่า ตัวเลขเท่าไหร่ในที่นี้ โอเคครับ ก็คือเราไม่รู้ ดังนั้นเราก็จะต้องการพารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งเพื่อจะ pass ตรงนี้เข้ามา ซึ่งตัวนี้ก็คือ n นะครับผม ในที่นี้ผมรู้ว่า a เนี่ยมันมี สิบ ตัว ผมก็ยัง pass เข้ามา ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น n เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น i น้อยกว่า n แล้วก็ i plus plus แบบนี้นะครับผม โอเค จากนั้นไอ้ sum ของเราเนี่ย ตอนแรกเป็น ศูนย์ ตอนนี้ในเมื่อถ้าเป็นบรรทัดเดียวนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่บล็อกก็ได้ ก็จะเป็น sum plus equal to p คราวนี้เราจะเข้าหา อันนี้ได้ยังไง ถูกหรือเปล่า เราจะต้องเราจะเข้าหาข้อมูลของ a ได้ไง ซึ่งก็คือการ reference ของมัน แต่ว่าใน p เนี่ยมัน point ไปหา a เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไอ้ p เฉยๆเนี่ย มันก็คือ address ของ a ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเป็น p บวกหนึ่งถ้าถ้าตรงนี้เป็น p ถ้าตรงนี้เป็น p บวกหนึ่งก็คือ address ของ a หนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็น p บวกบวกสามก็คือ address ของ a สามนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น p บวก i ก็คือ address ของ ai แต่ว่าผมไม่ต้องการ address ไง ผมต้องการให้มันเป็น dereference ตรงนี้ ดังนั้นผมก็สามารถใส่ dereference ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ จากนั้นผมก็จะ return ค่าเข้าไป return sum แค่นี้ครับ save ตรงนี้มันก็จะทำการอ่าตัวนี้ก็จะได้ละนะครับผม ผมก็จะทำการ print ถ้าผมรันดูคุณคิดว่าคำตอบเยอะเท่าไหร่ สูตรง่ายๆครับ ก็คือว่าเก้าคูณสิบหารสองก็คือ สี่สิบห้า โอเคครับ มาลองรันกันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ สี่สิบห้า หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้อาจจะดูง่ายกว่า ซึ่งก็คือว่าตรงนี้ก็จะเป็น เราประกาศคล้ายๆ array นะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนกันหมดทุกอย่าง เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ ไอตัวเนี้ยกับไอตัวเมื่อกี้มันเหมือนกัน ถ้าผมจะลองเซฟผมจะลองรันดู เห็นไหมผมก็รันผ่านทั้งๆที่ตัวนี้ผมก็ประกาศแบบนี้ ก็คือมันเหมือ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 นกันนะครับ ผมจะ copy ตรงนี้ ผมก็จะมาแทนที่ตรงนี้ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ผมจะลองรันดูก็ได้เหมือนกัน แทนที่จะเป็นแบบนี้ ผมสามารถเข้าไปใช้ง่ายๆ ซึ่งก็คือ pi แบบนี้เลยก็ได้ครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีแรกต่างจากวิธีนี้ยังไงก็คือการ dereference การบวกตรงนี้เราจะไปใช้ในเรื่องของ structure นะครับ ในเรื่องของ structure เราจะมาคุยกันในวิดีโอเร็วๆนี้